สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับภัทรอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยภัทรจะชวนทุกคนคุยนะคะ ในเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหานะคะสำหรับคนลดไขมันอย่างมากเลยนะคะ ก็คือตั้งใจออกกำลังกาย ตั้งใจคุมอาหารก็แล้ว แต่ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใด ๆ เลย น้ำหนักไม่ลงสัดส่วนไม่เปลี่ยนเกิดจากอะไร และจะแก้ไขอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของแหมทำเป็นฟิตและที่สำคัญก็คือเราไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เท่านั้น แต่เรายังมี Facebook ไอ จี และ Twitter ทุกคนนะคะ ได้ไปติดตามกัน อย่าลืมไปติดตามกันนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่เป็นคำถามที่ภัทรได้รับมาทุกสัปดาห์เลยค่ะทุกคนว่าทำไมอ่ะออกกำลังกายก็แล้วคุมอาหารก็แล้ว แต่รูปร่างไม่เห็นเปลี่ยนไปเลย น้ำหนักไม่เห็นลดลงเลยทำอะไรผิดหรือเปล่า ซึ่งคำแนะนำที่ภัทรจะให้นะคะ กับคนที่มาปรึกษาภัทรก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบค่ะทุกคน แบบที่หนึ่งก็คือ คุณมีอะไรบางอย่างที่ทำผิดจริงๆ แล้วภัทรอยากให้คุณไปเช็คก่อนนะคะ ว่าคุณทำอะไรผิด ซึ่งในคลิปนี้ภัทรมีบอกค่ะ กับประเด็นที่สองนะคะ คือคุณไม่ทำผิดเลย มีอยู่อย่างเดียวที่คุณเข้าใจผิดก็คือ คุณใจร้อนมากเกินไป หลายคนคิดว่าเฮ้ยคุมอาหารอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ต้องแบบหุ่นเพรียวมันต้องดูดีแล้วสิชั่งตาชั่งทุกวันดูทุกอย่างที่แบบมันเกิดขึ้นกับเราในร่างกายเนี่ยจะรู้สึกว่าสองอาทิตย์นะคะ มันนานมากๆ ซึ่งสองอาทิตย์เนี่ยถ้าเทียบกับทางชีวิตเราคือมันสั้นมากเลยนะคะทุกคนเรากินมาเป็นปีๆจะให้มาผอมภายในสองอาทิตย์เนี่ยพัดว่ามันแอบโกงไปหน่อย ดังนั้นนะคะ ทุกเรื่องในชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนัก การพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ การเรียน การออกกำลังกายนะคะ การเงิน ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากให้ทุกคนไปเช็คก่อนเลยว่าตัวเราเองเนี่ยคุมอาหารออกกำลังกายมาได้กี่วันกี่สัปดาห์แล้ว ถ้าคุณยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นอยู่ คุณอย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปหวังผลว่ามันจะต้องเห็นผลลัพธ์ชัดเจน อะไรที่มันได้มาเร็วจนเกินไปนะคะ มันมักจะเป็นกลโกง มันมักจะส่งผลเสียกับเราในอนาคตนะคะ เสมอ ขอให้ทุกคนรู้ความจริงข้อนี้เอาไว้ หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเฮ้ยเออเอาจริงๆนะเราก็ไม่ได้ว่าเราใจร้อนเกินไปเราทำมาสักพักหนึ่งแล้วอะแต่มันยังไม่เห็นผลที่ชัดเจน มันอาจจะเห็นผลนิดหน่อย แต่มันน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้อะแบบนี้เนี่ยคุณอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างผิดอยู่ เรื่องข้อผิดพลาดระหว่างที่เราลดน้ำหนักลดไขมันแล้วผลลัพธ์ไม่เกิดเนี่ยมันมีหลายประเด็นมากมายเลยนะคะ ย่อยๆซอยๆกันอยู่ แต่ว่าภัทรจะขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ก็คือ part ของการกินที่ไม่ถูกต้องนะคะที่ทำให้เราไม่สามารถลดไขมันได้ กับ part ของการออกกำลังกายที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งทั้งสอง part นะคะก็มีบทบาทที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้ผลหรือไม่ได้ผลเช่นเดียวกันนะคะ มาเริ่มกันที่ part ของอาหารก่อนเลยค่ะห้าข้อผิดพลาดนะคะในเรื่องของการคุมอาหารที่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะลดไขมันได้นะคะ มาดูกันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งค่ะทุกคนคือคุณคุมอาหารแหละ แต่ว่าคุณหลุดมากเกินไป ทุกคนคะภัทรจะบอกเลยว่าเวลาที่เราคุมอาหารนะคะ ไม่ใช่ว่าภัทรจะต้องมาบอกให้ทุกคนเนี่ยคุมแบบเป๊ะๆห้ามหลุดเลยสักมื้อ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ภัทรเน้นย้ำทุกคลิปเลยว่าเราสามารถทานอาหารที่เราอยากจะทานได้ แต่คุณควรจะ control ค่ะ ให้การหลุดเนี่ยมันอยู่ใน range ที่มันรับได้นะคะ ซึ่งรับได้เนี่ยก็มีตั้งแต่หลุดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอรับได้นะคะ แต่ว่ามากกว่านี้เนี่ยภัทรว่าผลลัพธ์มันจะช้านะคะสำหรับคนที่กำลังคุมอาหารแบบจริงจังอยากให้เห็นผลลัพธ์แบบเป๊ะๆเนี่ยนะคะ ภัทรว่าไม่ควรจะหลุดเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยก็จะดีนะคะ ดังนั้นนะคะ ภัทรไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าการคุมอาหารจะต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นะคะก็ไม่ใช่ว่าหลุดเละเทะมากเกินไป ภัทรว่านี่คือสาเหตุอันดับหนึ่งเลยค่ะ ที่คุณไม่สามารถที่จะลดไขมันได้ เพราะคุณหลุดบ่อยเกินไป เอาจริงๆนะ ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้นะคะ คุณจะไม่รู้เลยนะคะ หรือว่าเห็นไม่ชัดเจนว่าคุณหลุดมากแค่ไหน สิ่งนั้นก็คือการทำ food log หรือว่าการจดบันทึกอาหารค่ะ อยากรู้ว่าตัวเองหลุดเท่าไหร่ อยากรู้ว่าตัวเองกินดีเท่าไหร่ ถ่ายรูปอาหารนะคะ ที่เรากินทุกมื้อ อะไรที่เราเอาเข้าปากค่ะ ถ่ายเก็บไว้เลย หลังจากนั้นนะคะ ตอนเย็นเอามารวมเฟรมเลยค่ะ ใครนะคะที่รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองหลุดเยอะไหม ให้ลองจดบันทึกอาหารดู หรือที่เรียกว่าการทำ food log นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก และที่สำคัญคือมันไม่เสียเงินเลยสักบาท มันทำง่ายทุกคนสามารถทำได้ หากคุณรู้นะคะว่าคุณหลุดบ่อย คุณรู้แล้วว่าคุณหลุดจากอาหารอะไรนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถควบคุมตัวเองได้ในวันต่อไป เอาจริงนะมันก็เหมือนกับการดึงสติตัวเองอะทุกคนว่าแบบเราไม่ควรกินหรือเปล่าอันเนี้ย แล้วอันนี้เราไม่กินก็ได้นี่ จะได้ผอมไวขึ้น จะได้ลดน้ำหนักได้ไวขึ้น ได้ลดไขมันได้ไวขึ้น ข้อผิดพลาดข้อที่สองค่ะ คือคุณเลือกสัดส่วนสารอาหารผิดนะคะ ภัทรต้องบอกก่อนเลยว่า การที่คุณเลือกสัดส่วนสารอาหารผิด โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันที่ไม่ถูกต้องนะคะ มันจะทำให้คุณหิวไว พอหิวไวเกิดอะไรขึ้นคะ หิวไวแล้วมันก็จะกินค่ะ กินนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนะคะ มีแคลอรี่เกิน และเกิดไขมันสะสมในที่สุด ดังนั้นนะคะ การที่คุณเลือกสัดส่วนสารอาหารที่ถูกต้อง จะทำให้คุณอิ่มได้นาน ทำให้คุณควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น และส่งเสริมตัวคุณนะคะ ในระยะยาวทำให้คุณสามารถที่จะลดน้ำหนักนะคะ ได้ดีมากขึ้น ลดน้ำหนักได้ต่อเนื่อง เห็นผลไวขึ้นนะคะ สัดส่วนสารอาหารที่ผิดนะคะ มักจะมาจากการที่คุณกินคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป หรือคุณกินไขมันมากเกินไป ในขณะที่กินโปรตีนน้อย ภัทรพูดทุกคลิปเลยนะคะว่าโปรตีนสำหรับคนลดไขมันเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ จริงๆแล้วโปรตีนไม่ได้จำเป็นกับคนแค่ลดไขมันเท่านั้น แต่ว่าคนทั่วไปก็ต้องการโปรตีนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะโปรตีนเป็นสารอาหารที่สำคัญ และนะคะสังเกตดูว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยทำให้เราออกห่างจากการทานปริมาณโปรตีนที่ควรจะทานนะคะพัดไม่ได้อยากจะเหมารวมทุกคนนะแต่ว่าจากสิ่งที่พัดเห็นจากสิ่งที่พัดเป็นด้วยนะคะผู้หญิงชอบคาร์โบไฮเดรตชอบน้ำตาลนะคะเราจะกินพวกนี้หนักมากซึ่งพวกนี้นะคะถ้าเราเลือกผิดประเภทและกินมากจนเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราหิวไวเราต้องกิน high protein เพราะโปรตีนทำให้เราอิ่มนานโปรตีนมี thermic effect of food นะคะหรือว่าต้องใช้พลังงานในการย่อยมันสูงนะคะดังนั้นในการที่เรากินเข้าไปก็เหมือนเป็นการที่ทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานออกมาย่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือโปรตีนเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากนะคะในการพัฒนากล้ามเนื้อและลดนะคะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อขณะลดไขมันในขณะเดียวกันค่ะไขมันก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นคุณต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมคุณต้องรู้ว่าถึงแม้จะเป็นไขมันดีแต่กินเยอะเกินไปก็เป็นอุปสรรคทำให้เราไม่สามารถลดไขมันได้และที่สำคัญคือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสารอาหารประเภทที่เราเข้าถึงง่ายก็จริงเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายไงมันก็เลยแบบกินได้เยอะพอกินได้เยอะก็คือกินไม่หยุดเลยจ้ะเราควรจะกินตามกิจกรรมของเราก็คือถ้าวันไหนเราออกกำลังกายเยอะหรือถ้าวันไหนเราต้องมีกิจกรรมจะต้องใช้ร่างกายหนักๆในการกินคาร์โบไฮเดรตให้สูงหน่อยในวันนั้นเป็นเรื่องที่รับได้เป็นเรื่องที่เหมาะสมแต่หากวันไหนนะคะเราไม่ทำอะไรมากมายเป็นวันพักของเราเราก็ชิลๆนะคะ work from home นู่นนี่นั่นไปก็ไม่จำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตให้มันสูงปรี๊ดขนาดนั้นนะคะนี่เป็นเทคนิคที่พัดใช้นะคะใช้กับตัวเองใช้กับลูก train ของพัดแล้วพัดว่ามันได้ผลข้อผิดพลาดข้อที่สามนะคะคือคุณเลือกประเภทอาหารผิดนะคะจริงๆแล้วนะคะมันก็มีหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ในหัวข้อนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นคุณเน้นที่จะกินอาหารประเภทแปรรูปมากกว่าอาหารจากธรรมชาติเพราะอาหารแปรรูปนะคะส่วนมากก็คือจะทำให้เราหิวไวกว่าอาหารจากธรรมชาติและอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าอาหารแปรรูปเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า hidden calorie อยู่ในนั้นต้องบอกก่อนเลยว่าก็ไม่ใช่ทุกประเภทนะคะที่จะมี hidden calorie แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นอาหารแปรรูปทุกคนมันก็เอาอะไรไม่รู้มาใส่ตั้งเยอะตั้งแยะนะคะแคลอรี่มันก็ต้องมากกว่าอาหารจากธรรมชาติอยู่แล้วนะดังนั้นนะคะโอกาสที่เราจะได้รับแคลอรี่ที่มากกว่าจากอาหารแปรรูปเนี่ยจึงมีมากกว่าอาหารธรรมชาติประเภทอาหารที่ผิดนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารแปรรูปกับอาหารธรรมชาติเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีเรื่องของวิธีการปรุงอาหารนะคะที่สมมุติว่าถ้าเราเน้นว่าเรายังจะกินของทอดหรือกินของผัดอยู่ทุกคนนึกออกไหมสุดท้ายแล้วแคลอรี่มันก็จะเกินแล้วก็ได้รับแคลอรี่มากกว่าการที่เอาไปต้มไปนึ่งไปย่างอยู่ดีนะคะเดินทางมาถึงข้อผิดพลาดข้อที่สี่ค่ะคุณมีความเข้าใจผิดคิดว่าโอ๊ยสิ่งนี้มันมีความ healthy ต่างๆมันเป็นอาหารธรรมชาติก็เลยกินแบบ unlimit ทุกคนต้องเข้าใจแบบนี้นะคะว่าคือไม่กินเลยก็ผิดกินเยอะเกินไปก็ผิดดังนั้นเราต้องเดินทางสายกลางนะคะต่อให้คุณเน้นกินผักผักสลัดหรือผักอะไรก็แล้วแต่นะคะกินเยอะเกินไปก็มีข้อเสียคุณก็จะท้องอืดได้และหากคุณมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารธรรมชาติไม่ใช่ว่าเราจะกินได้แบบ unlimit อาหารธรรมชาติบางประเภทดีต่อสุขภาพร่างกายเราก็จริงแต่เขามี high calorie เขาเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกายถึงแม้ว่าพลังงานนั้นจะเป็นพลังงานที่ดี แต่การที่มีพลังงานมากจนเกินไปก็เป็นสาเหตุทำให้เราสะสมไขมันได้ ยกตัวอย่างนะคะ อาหารที่เป็นอาหารดีต่อร่างกายเป็นอาหารจากธรรมชาติ แต่แคลอรี่สูงนะคะก็คือกล้วย กล้วยเนี่ยดีนะคะ แต่ถ้าคุณกินมากเกินไปนะคะ สุดท้ายคุณก็แคลอรี่เกินและก็ไขมันสะสมอยู่ดี ถั่วค่ะ ถั่วก็เช่นเดียวกันนะคะ มีไขมันดีเยอะ ไขมันนะคะ ให้พลังงานมากกว่าอาหารพวกคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นนะคะ โอกาสที่คุณกินถั่วเยอะเกินไปก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนะคะ แคลอรี่เกินโดยที่คุณไม่รู้ตัว และอย่างหนึ่งที่มีคนเข้าใจผิดเยอะมากเลยค่ะ คือกราโนล่า กราโนล่าก็เป็นอาหารที่เป็นอาหารที่ดีเหมือนกัน เป็นธัญพืชอบกรอบนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่คุณกินเยอะจนเกินไปเขาก็ให้พลังงานเหมือนกัน ดังนั้นไม่ใช่หมายความว่าคุณจะหยิบกราโนล่าเป็นถุงใหญ่ๆกินได้ทั้งวันกินวันเดียวหมด แบบนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ ข้อผิดพลาดข้อที่ห้าเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ คือคุณมี mindset ที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าแบบภัทรพูดเรื่อง mindset บ่อยมากๆ แต่ภัทรอยากจะบอกเลยนะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณอาจจะแบบยังนึกไม่ออกว่าทำไม เดี๋ยวภัทรจะลองจินตนาการให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเกี่ยวข้องจริงๆ หากคุณมี mindset ที่ผิดนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของคุณก็คือ เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าการกินอาหารเป็นอะไรที่ทรมานมาก ไอ้ความคิดอย่างเงี้ยมันฝังอยู่ในหัว มันจะเกิดความเครียดภายในจิตใจ ทุกคนภัทรเคยอธิบายหลายรอบแล้วว่ายิ่งเครียดนะคะ สุดท้ายแล้วความสามารถในการควบคุมตัวเองของเรามันจะน้อยลง เราก็จะวนลูปค่ะ วนลูปกลับไปที่ข้อหนึ่งคือไม่สามารถจะคุมตัวเองได้ ทำไมเราถึงหลุดบ่อย ทำไมเราถึงคุมตัวเองไม่ได้ ทำไมอยากกินตลอด นั่นอาจจะมาจากที่คุณเครียดเกินไป ซึ่งหนึ่งในสาเหตุของความเครียดก็คือการที่คุณมี mindset ที่ผิดนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องการทรมานตนเองเพียงอย่างเดียว แต่การที่คุณมี mindset ที่ผิด คิดว่าการคุมอาหารเนี่ยคือการกินอาหารน้อย นั่นเป็นบ่อเกิดที่ทำให้สุดท้ายแล้วคุณจะตะบะแตก พอตะบะแตกคุมตัวเองไม่ได้อ้วนวนลูปไปอีกค่ะ วันนี้คุมได้พรุ่งนี้คุมไม่ได้ วันต่อมาคุมได้พรุ่งนี้คุมไม่ได้วนไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย mindset ที่ถูกต้อง การเข้าใจนะคะ เรื่องของอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากคุณเข้าใจอาหารนะคะ หากคุณเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำ คุณมีความสุขในการกิน คุณจะคุมอาหารได้ดีขึ้น คุณมีความสุขในปริมาณที่คุณกิน คุณจะคุมอาหารได้ดีขึ้น หากคุณมีความสุขกับไลฟ์สไตล์ของคุณ คุณจะคุมอาหารได้ดีขึ้น นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ จบแล้วนะคะกับ ห้า ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไม่สามารถลดไขมันได้ อยากจะเข้าใจว่าควรกินอะไรยังไงเท่าไหร่ เพื่อที่จะทำให้เราไม่ตะบะแตกคุมอาหารได้ได้ประโยชน์และลดไขมันได้สำเร็จเนี่ยภัทรแนะนำเลยนะคะ อีบุ๊กเล่ม Nutrition ของภัทร ภัทรรวมทุกอย่างทุกความรู้นะคะ ที่จะช่วยทำให้คุณกินได้ถูกต้องลดไขมันได้จริงและไม่รู้สึกทรมานนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอีบุ๊กของภัทรนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ Nutrition เท่านั้นแต่เรายังมีเล่มของการวางแผนลดไขมัน แล้วก็เล่มออกกำลังกายด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ อีบุ๊กหรือว่าสนใจ train ก็สามารถที่จะทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดนะคะ Do It Fit Trainer หรือในเพจแหมทำเป็นฟิตได้เลยนะคะทุกคน เรื่องของปัจจัยที่ทำให้เรานะคะ ยังไม่สามารถลดไขมันได้เนี่ยยังไม่จบนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องของอาหาร สัปดาห์หน้าภัทรจะมาพูดเรื่องของการออกกำลังกายค่ะทุกคน อย่าลืมฟังให้ครบนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ทุกคนภัทรจะได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย